วันนี้พี่เล็กจะชวนคุณผู้ฟังคุยกันในเรื่อง การวางตัวในช่วงแรกที่ย้ายที่ทำงานใหม่ค่ะ
Welcome to The LEK-ture Podcast.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ The Lecture รายการที่จะมาพูดคุยเทคนิคการทำงานที่ช่วยเรา Lead คนได้ Care ลูกค้าเป็นกับพี่เล็กอุบลศรีถาวราภาค่ะ ที่ชวนคุยเรื่องนี้เพราะพี่ไม่อยากให้น้องๆที่ย้ายงานใหม่ไปเหยียบตาปลาใครเข้านะคะ เพราะเดี๋ยวจะโดนคอมเมนต์พี่เชื่อว่าคุณผู้ฟังบางท่านหรือว่าหลายท่านอาจเคยเจอ ถึงจะไม่คอมเมนต์แต่ก็อาจทำนิสัยทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักกับเราไม่ว่าจะคำพูดหรือว่าท่าทางค่ะ เอาล่ะ พี่เล็กจะยกตัวอย่างเรื่องเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องก่อน ขณะที่พี่เล็กเล่าอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยคิดตามไปด้วยนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะทำงานที่เก่ามาเกือบ 20 ปี ปกติเธอไม่ชอบเปลี่ยนงานหรอกค่ะ อยู่ที่ไหนก็อยากอยู่นานๆ เพราะไม่ชอบปรับตัว แต่ครั้งนั้นเธอจำเป็นต้องลาออก ย้ายไปทำงานที่ใหม่ ถึงแม้จะทำงานลักษณะเดิมธุรกิจเดียวกัน ก็ต้องปรับตัวอยู่ดีค่ะ ดีที่เธอไม่ใช่คนแข็ง จะเป็นคนซอฟต์ๆหน่อย ก็เลยเข้ากับคนได้ง่าย เพราะว่าอ่อนน้อมไปลามาไหว้ประมาณนั้นนะคะ นี่ขนาดไม่ใช่คนแข็งนะคะ ก็ยังโดนเลย คุณผู้ฟังน่าจะรู้จักคำนี้ดีนะคะ นั่นก็คือคำว่าเจ้าที่ค่ะ พี่ว่าเจ้าที่น่าจะมีเกือบทุกบริษัท เจ้าที่ในที่นี้พี่หมายถึงผู้ทรงอิทธิพลหรือว่าขาใหญ่ ซึ่งคนส่วนใหญ่ในบริษัทจะยอมซูฮก ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ค่ะ เห็นด้วยค่ะ ดีค่ะพี่ แบบว่าไม่กล้าแย้งทั้งที่ในใจข้างในนี่ไม่เห็นด้วยเลย ทีนี้กลับมาที่น้องคนที่พี่เล่าตะกี้ต่อนะคะว่า เธอเป็นคนมีไฟตั้งใจทำงานค่ะ CEO เห็นว่าหน่วยก้านดีก็เลยให้ทำโปรเจกต์ที่จะให้พัฒนาคนในบริษัท เธอก็รับมาทำโดยตั้งใจมาก โดยที่หารู้ไม่ว่าก่อนหน้ามีคนในบริษัทเคยทำมาก่อน ซึ่งคนที่เคยทำมาก่อนทำนองว่าเป็นเจ้าที่นั่นแหละ ซึ่งเจ้าที่คนนี้เนี่ยตำแหน่งก็ใหญ่กว่าเธอ เงินเดือนก็มากกว่าเธอด้วยนะคะ เขาผู้นั้นก็รู้สึกไม่พอใจน่าจะเชิงน้อยใจ CEO ค่ะ น้องเธอก็สัมผัสได้นะคะ เพราะว่าพฤติกรรมที่ได้รับจากเจ้าที่คนนั้นเนี่ยมันเห็นชัดมาก เช่นพูดแนะแหนประชดประชัน ยกมือไหว้ก็ไม่รับไหว้แถมสะบัดหน้าใส่อีก และพรรคพวกของนางก็อยู่มานานแก่พรรษาทั้งนั้นค่ะ แรงพอกัน ถึงจะมีแค่ไม่กี่คนก็สามารถทำให้เธอรู้สึกอึดอัดได้นะคะ แต่ด้วยความที่เป็นคนรับผิดชอบ อาสารับโปรเจกต์หรือรับงานมาจาก CEO แล้วก็ต้องตั้งใจอดทนทำให้สำเร็จ เธอก็เลยเลือกตอบสนองต่อการกระทำของพวกเขาแบบอ่อนน้อมค่ะ เหมือนกับที่ทำกับคนอื่นๆ แม้เขาจะไม่รับไหว้ก็ไหว้ทุกครั้ง พูดดีทุกครั้ง เขาขอความร่วมมืออะไรก็ช่วยเต็มที่นะคะ เธอโฟกัสที่เป้าหมายของงาน และมองว่าพฤติกรรมหรือสิ่งที่ ที่เจ้าที่คนนั้นทำเนี่ยยังไงมันก็สะท้อนภาพลักษณ์ของเขาเอง คนอื่นๆสัมผัสได้เองไม่ต้องไปเที่ยวเล่าไปเที่ยวบ่นความอึดอัดกับใคร ยิ่งเดี๋ยวนี้บางคนนี่รู้หน้าไม่รู้ใจค่ะ ใจยากแท้อย่างถึง ถ้าไปเผลอเล่าเผลอเมาท์มอยเนี่ยอาจย้อนกลับมาทำให้เธอแย่ได้ ท้ายที่สุดผลงานเธอก็เข้าตา CEO และเป็นที่รักของพวกเด็กๆรากหญ้ากับหัวหน้าแผนกอื่นๆอีกหลายคนนะคะ แล้วก็เวลาเดินเข้ามาในบริษัทนะคะ เวลามาทำงานเนี่ย เด็กๆในที่ทำงานจะยกมือไหว้เธอกันทุกคนเลย เชื่อไหมว่าผู้บริหารระดับสูงท่านหนึ่งอ่ะ น้อยใจ แล้วพูดประชดประชันเธอว่า วันหลังอ่ะพี่คงไม่ต้องลงมาเดินกับหนูละ ฟังแล้วขำดีนะคะ เป็นซะงั้น คุณผู้ฟังคะ ฟังเรื่องเล่าพี่เล็กแล้ว อันไหนดีก็เอาไปเป็นแบบอย่าง อันไหนไม่ดีไม่น่ารักก็อย่าไปเลียนแบบนะคะ ก่อนหน้าที่พี่จะลาออกอ่ะ มีพี่บริหารท่านหนึ่งเคยสอนพี่ว่า ถ้าไปอยู่ที่ใหม่นะ หนูอย่าเพิ่งโชว์พาว จนกว่า Lead หรือผู้นำในที่ประชุมจะถามว่า อ้าว ใครมีอะไรจะเสนอความคิดเห็น เพื่อเป็นประโยชน์กับพวกเราพูดมาได้เลย นั่นแหละ แล้วค่อยยกมือพูดค่ะ พี่เล็กบอกคุณผู้ฟังเลยนะ ถ้าจำเป็นต้องลาออกไปอยู่ที่ทำงานใหม่ คำพูดพวกนี้ที่พี่เล็กจะบอกเนี่ย ไม่ควรพูดอย่างยิ่ง เพราะพอเราพูดปุ๊บคนเก่าแก่ก็หันไปมองหน้า แล้วก็ยิ้มแสยะใส่กันเชิงหมั่นไส้คุณ แถมไปเม้าท์มอยกันสนุกปากอีก บางคนถึงตั้งไล่กลุ่มเมาส์เลยนะคะ คำพูดที่ไม่ควรพูดเวลาไปอยู่ที่ใหม่นะคะ ก็ได้แก่ เรื่องนี้หนูเคยเรียนแล้วก็เคยทำให้ที่ทำงานเก่ามาแล้วค่ะ แล้วถ้ายิ่งพูดต่ออีกนะว่าได้รับรางวัลจุดๆๆมาแล้วด้วยนะคะ โอ้โห ยิ่งโดนหมั่นไส้หนักเลยค่ะ ทีนี้คำพูดอีกอันนึงก็คือ อันนี้หนูเคยทำโดยที่ที่ทำงานเก่าไม่ต้องจ้างที่ปรึกษาเลยค่ะ กับคำพูดอีกอันนึงที่ว่าที่เก่าหนูเคยทำแบบนี้นะคะ คือพูดประมาณว่าที่เก่าหนูอย่างง้นอย่างนี้ ถ้าทำได้เนี่ยดีมากเลยค่ะ เชื่อไหม เขาไปพูดกันลับหลังเลยค่ะว่า แล้วมึงออกมาทำไม ถ้าที่เก่ามึงดี สงสัยได้ค่าตัวมากเลยออก อย่าพูดนะคะ อันตรายค่ะ และอีกประโยคที่ไม่ควรพูดก็คือ ระบบนี้น่าจะปรับได้แล้วนะคะ อย่าเชียวนะ พี่เล็กบอกไว้เลย เพราะคำพูดเนี้ยมันคือสัญญาณว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนสิ่งที่เขาเชื่อว่าดีอยู่แล้ว หรือว่าง่ายมากเลย เดี๋ยวจัดการได้เองค่ะ จริงๆอ่ะคนพูดไม่ได้คิดอะไร พี่เล็กเข้าใจนะคะ บางคนเนี่ยหวังดี ก็เขาอาจจะมองว่าเป็นคำพูดที่ดูดีอ่ะ ฟังแล้วสุภาพนี่นา แต่คำพูดดีๆเหล่านั้นเนี่ย มันก็ทำให้คนหมั่นไส้ได้นะคะ แต่คนที่เขาอยู่บริษัทนั้นมานานอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าคนพูดอ่ะขี้อวด แล้วเสมือนว่าพวกที่อยู่เดิมไม่ได้เรื่อง เอาละค่ะ เกริ่นมาซะยาวละ วันนี้พี่เล็กก็จะขอเข้าเรื่องที่เราพูดคุยกันวันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเทคนิคการวางตัวช่วง probation หรือช่วงทดลองงานนั่นแหละ ว่าทำยังไงให้ดูดี แต่ไม่โดนหมั่นไส้ค่ะ มี3ข้อเองค่ะ ไม่ยากเลย ข้อแรก คุณต้องเข้าใจสนามก่อนลงเล่น เพราะทุกบริษัทมีวัฒนธรรมเงาค่ะ คือมันจะมีโครงสร้างจริงในกระดาษ คุณผู้ฟังคงนึกออกนะคะ ก็คือโครงสร้างบริษัทนั่นแหละ ว่าใครเป็นใครตำแหน่งอะไร ใครเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าใคร แต่อย่าลืมนะคะว่าในชีวิตจริงของคนทำงานมันนานอย่างพี่เนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีอีกระบบหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือคนที่ไม่ใช่หัวหน้า แต่กลับใหญ่กว่าหัวหน้าค่ะ ใครๆก็เกรงใจ เพราะน้องในทีมฟังแล้วเกรงแกมกลัวมากกว่าหัวหน้า หรือผู้บังคับบัญชาที่สูงกว่าเขาอีก เพราะฉะนั้น ช่วงสัปดาห์แรก สิ่งที่คุณผู้ฟังควรทำไม่ใช่โชว์พาวเลยค่ะ แต่ก็คือการแอบสังเกตด้วยการดู ฟังและอ่านเกมให้ขาด สังเกตว่าใครพูดแล้วคนฟัง ใครนั่งกินข้าวกับใครบ่อย ใครซี้กับใครบ้าง มีกี่ก๊ก ก๊กไหนใหญ่สุด ใครที่เดินมาแล้ววงแตก เงียบไปเลย ประมาณว่าคุณผู้ฟังอย่าเพิ่งรีบเข้าฉากค่ะ แต่ให้รู้ก่อนว่าเรื่องนี้ใครเป็นพระเอก ใครเป็นผู้กำกับ ต่อมาข้อที่2นะคะ วางตัวให้ฉลาดแบบไม่เวอร์ค่ะ เข้าใจว่าเริ่มงานใหม่เนี่ย คุณอยากพิสูจน์ตัวเอง อย่าเพิ่งใจร้อนค่ะ ยังไม่ต้องรีบทำตั้งแต่สัปดาห์แรก มีเวลาทดลองงานตั้ง3เดือน วางตัวยังไงที่จะฉลาด นั่นก็คือ อันดับแรกเลย สีหน้าต้องเป็นมิตร ยิ้มและทักทายทุกคนก่อนเสมอค่ะ อย่าคิดว่าการยิ้มและทักทายให้ใครก่อนเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆไม่สำคัญนะคะ พี่ว่าตัวนี้แหละสำคัญสุดๆ เพราะมันจะเป็นตัวเบิกทางให้คุณเลยค่ะ ต่อมาท่าทางคำพูดก็ต้องอ่อนน้อม ถ่อมตัว อย่าเพิ่งโชว์พาว อย่าพูดเปรียบเทียบที่ใหม่กับที่ทำงานเก่า จนที่ทำงานเก่าของคุณน่ะเด่นกว่า ตัวอย่างคำพูดที่น่ารักนะคะ ใครฟังก็เอ็นดูอย่างเช่น หนูยังใหม่อยู่ ฝากแนะนำด้วยนะคะ มีอะไรแนะนำหนูได้เลยค่ะ หรือว่าปกติพี่ๆที่นี่ทำกันยังไงคะ เพื่อหนูจะได้ทำให้เข้ากับระบบที่นี่ แล้วก็คำพูดที่น่ารักอีกอันนึงก็คือ หนูไม่แน่ใจว่าแบบนี้เหมาะกับที่นี่ไหม ฝากพี่ช่วยดูให้หน่อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าระบบปัจจุบันมีประเด็นอะไรที่หนูยังไม่ทราบหรือเปล่าคะ รบกวนแนะนำหนูด้วยนะคะพี่ อันเนี้ยพูดได้นะคะ ฟังแล้วคิดว่าเขาไม่น่าหมั่นไส้ แล้วก็อย่าทำให้พนักงานเก่าคนที่อยู่เดิมเนี่ย รู้สึกว่าโดนแย่งสปอตไลท์ค่ะ โดยเฉพาะงานที่เขาเคยทำมาก่อน กับอย่าทำตัวเป็นที่โปรด CEO หรือเจ้านายมากนัก ยิ่งโดนหมั่นไส้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะโดนหมั่นไส้หนักกว่าเดิมค่ะ บางบริษัทเนี่ยที่พี่เล็กบอกว่าถึงขั้นตั้งไลน์กลุ่มเม้าท์มอยกันเลยเนี่ย บางทีแนะแนวว่าคนโปรดบ้างล่ะ สุดที่รักบ้างล่ะ เขาใช้ฉายานี้เลยนะคะ ทีนี้ข้อที่3ค่ะ เข้าหาทำความรู้จักกับ Key Person ก่อนนะคะ เข้าที่ทำงานใหม่ยังไม่ต้องรีบหาเพื่อนค่ะ แต่ให้เข้าหา Key Person ก่อน เพราะ Key Person เหล่านี้เนี่ยจะทำให้เรารู้จักเจ้าที่ได้เร็วขึ้น แล้วก็จะช่วยเหลือเราได้ยามที่เรามีปัญหาค่ะ ซึ่ง Key Person หรือบุคคลที่ควรเข้าหานะ ก็จะมีฝ่ายบุคคล เพราะเขาคือผู้ดูแลคนค่ะ ดูแลระบบบริษัททั้งหมด อีกอย่างจะช่วยคุณผู้ฟังได้ยามมีปัญหา ต่อมา Key Person อีกคนหนึ่งก็คือ พี่เลขาหรือไม่ก็แม่บ้านค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเลขากับแม่บ้านที่อยู่มานานเนี่ยจะรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องภายในบ้านหลังนี้หรือในบริษัทนี้ สำหรับพี่เล็กเอง พี่เล็กต้องขอบคุณคุณเลขาที่พี่เล็กเคยเจอนะคะ เขาน่ารักกับพี่มากเลยอ่ะ พี่ได้รับคำแนะนำดีๆจากเลขาคนนี้แหละ แล้วยิ่งเวลาพี่เจออะไรนะ เขาก็จะคอยให้กำลังใจพี่ แต่จำไว้นะคะว่าการที่จะให้เขาดีกับเราจริงใจกับเรา เราต้องจริงใจแล้วก็ดีกับเขาด้วยค่ะ เพราะน้องก็สัมผัสได้เช่นเดียวกันนะคะ เราต้องจริงใจจริงๆ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่คุณผู้ฟังควรเข้าหานะคะ นั่นก็คือพนักงานที่คนทั้งแผนกหรือคนส่วนใหญ่ในบริษัทรักค่ะ คนแบบนี้ถ้าเราเป็นมิตรกับเขาแล้วเราจะปลอดภัยค่ะ จบแล้วค่ะ 3 ข้อที่คุณผู้ฟังควรทำหากไปอยู่ที่ใหม่ ก็ลองนำไปทำดูนะคะ จะได้ไม่ต้องโดนหมั่นไส้ ได้ไม่ต้องโดนซุบซิบนินทา จะได้ไม่รู้สึกอึดอัด ทำงานที่ใหม่ได้อย่างราบรื่น มีแต่คนช่วยเหลือให้ความร่วมมือ รับรองว่าถ้านำไปทำเนี่ย คุณผู้ฟังจะได้ผ่านทดลองงานแบบสวยๆ แล้วก็มีความสุขเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ พี่เล็กก็จะขอ Lecture สรุปสิ่งที่เราได้พูดคุยกันถึงเทคนิคการวางตัวช่วง probation หรือช่วงทดลองงานค่ะว่าจะต้องทำยังไงให้ดูดีไม่โดนหมั่นไส้ ซึ่งมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันคือ 1. ทำความเข้าใจสนามก่อนลงเล่น อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ นั่นก็คือให้ดูว่าใครใหญ่ ใครพูดแล้วคนฟัง ใครซี้กับใคร ใครที่เดินมาแล้ววงแตก ประมาณว่าอย่าเพิ่งรีบเข้าฉาก แต่ให้รู้ก่อนว่าเรื่องนี้ใครเป็นพระเอก ใครเป็นผู้กำกับ ข้อที่2 วางตัวให้ฉลาดแบบไม่เวอร์ค่ะ อย่าเพิ่งโชว์พาว ยังไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งการวางตัวที่ฉลาดนะคะ จะต้อง ยิ้มและทักทายคนก่อนเสมอ ต่อมาก็ท่าทางคำพูดที่สื่อถึงความอ่อนน้อมถ่อมตัว อย่าพูดยกยอตัวเองจนน่าหมั่นไส้ อย่าพูดเปรียบเทียบที่ทำงานเก่ากับที่ทำงานใหม่จนที่ทำงานใหม่นี่ดูด้อยไปเลยค่ะ แล้วก็ อย่าทำให้พนักงานเก่าหรือคนที่อยู่เดิมรู้สึกว่าโดนแย่งสปอตไลท์ กับอย่าทำตัวเป็นที่โปรด CEO หรือเจ้านายให้มากนักค่ะ ถัดมาข้อที่3 ข้อสุดท้ายนะคะ เข้าหาทำความรู้จักและเป็นมิตรกับ Key Person ไว้นะคะ ซึ่ง Key Person เหล่านั้นก็ได้แก่ ฝ่ายบุคคล เพราะจะทำให้เรารู้ระบบ รู้ policy รู้แนวปฏิบัติของบริษัท และจะได้ช่วยเราได้ยามมีปัญหาค่ะ Key Person ถัดมาก็เป็นคุณเลขาหรือแม่บ้านค่ะ เพราะเขาจะรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน ทำให้เรารู้จักเจ้าที่ได้เร็วขึ้น ที่สำคัญได้รู้ culture ของคนในที่ใหม่ด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ Key Person ที่เราควรเข้าหานั่นก็คือพนักงานที่คนส่วนใหญ่ในบริษัทรักค่ะ ถ้าเราเป็นมิตรกับเขาได้ เราจะปลอดภัยค่ะ ท้ายนี้นะคะ พี่เล็กขอฝากคุณผู้ฟังไว้ว่า ที่ทำงานใหม่ก็เหมือนบ้านคนอื่น อย่าเพิ่งถอดรองเท้าเดินทั่วบ้าน จนกว่าเจ้าของบ้านจะบอกว่าเชิญตามสบายค่ะ การเริ่มต้นดีอาจไม่ได้เริ่มจากโชว์พาว แต่เริ่มจาก การวางตัวให้เหมาะ สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว ถ้าชอบตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อนที่เพิ่งเปลี่ยนงาน หรือกำลังเริ่มงานใหม่เร็วๆนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับ The LEK-ture กับพี่เล็กอุบลศรีกันได้ตอนต่อไปในวันพฤหัสบดีหน้า เวลาเดิม วันนี้สวัสดีค่ะ